ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
คิดอย่างสร้างสรรค์พัฒนาอย่างยั่งยืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตการพัฒนาตำบลของเราขอโอกาสให้คนใหม่ได้มาพัฒนาพูดจริงทำจริงใจถึงพึ่งได้อบต.เป็นของท่านการบริการเป็นของเราโปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบต.เขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขพร้อมรับใช้เพื่อพี่น้องคนบ้านเรากราบเรียนพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยเตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนายกอบต.ทีมงานนักพัฒนาขออาสารับใช้ด้วยความจริงใจนำทีมโดยร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉคนติดดินพบง่ายใช้คล่องขอโอกาสรับใช้พี่น้องโปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบต.เขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
จริงใจชัดเจนเน้นการทำงานร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉมุ่งมั่นพัฒนาเข้าใจเข้าถึงเป็นที่พึ่งของประชาชนอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใสอยากได้นักพัฒนาตัวจริงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบต.เขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่ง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 
เลือกตั้งเลือกกันด้วยใจ ที่เหลือใครก็ไม่สำคัญ ให้เลือกคนดี แล้วกัน เหลือคนที่เข้ามุ่งมันทำงานสร้างสรรค์ส่วนรวมจริงจัง
ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาที่มุ่งมั่นพัฒนาให้ตำบลของเราน่าอยู่ ควบคู่การดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน บริหารงานด้วยการมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่ โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เก่าไป ใหม่มาถึงเวลาเลือกกันอีกครั้ง ฝากเพลงความหวังถึงพลังรุ่นใหม่อย่างเธอ สิทธิเสรีทุกคนเท่าเทียมเสมอ สิทธิของเธอพลังของคนรุ่นใหม่
นโยบายการบริหารงานที่ยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแก้ปัญหาในสิ่งแวดล้อมถึงพร้อมด้านการศึกษายกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ได้มาตรฐานกระจายงานสาธารณสุขพัฒนางานโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงถนนหนทางพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรส่งเสริมกลุ่มอาชีพพัฒนางานกีฬาสนับสนุนกิจกรรมอสมอปพรสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุด
ประชาร่วมทำผู้นำร่วมคิดพันธนกิจคือการพัฒนาร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉคนตรงโปร่งใสเปิดใจรับฟังปัญหากล้าตัดสินใจบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถูห้องใจมิให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ทุกๆแรงใจคือการพัฒนาหนึ่งเสียงของท่านมีค่าคือการเปลี่ยนแปลงร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจกล้าคิดกล้าทำใจถึงพึ่งได้ขอโอกาสรับใช้พี่น้องวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกันรักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
อบต.เป็นของท่านการบริการเป็นของเราวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉคนตรงโปร่งใสพูดจริงทำจริงใจถึงพึ่งได้กล้าคิดกล้าทำกล้านำพัฒนาขออาสารับใช้พี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่โปรดไว้ใจและช่วยกันสนับสนุนโปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
ใจมุ่งมั่นจริงจังและจริงใจร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉรับฟังทุกปัญหาพร้อมประสานการทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องพร้อมใจเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยากเห็นการทำงานที่โปร่งใสอยากได้นักพัฒนาที่กล้าคิดกล้าทำโปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉจริงจังและจริงใจในการแก้ปัญหาขอโอกาสรับใช้พี่น้องอบตเป็นของท่านการบริการเป็นของเราร้อยตำรวจโทศิริพงษ์โจโฉคนตรงโปร่งใส รู้งานในพื้นที่พบหน้าใกล้ชิดไม่ยึดติดผลประโยชน์ขออาสารับใช้พี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่เพื่ออนาคตของคนบ้านเราวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ตำบลของเราจะพัฒนาถ้าพี่น้องชาวประชากล้าเปลี่ยนแปลงร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉคนตรงจริงใจไม่ถือตัวพบง่ายใช้คล่องขอโอกาสรับใช้พี่น้องอยากเห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรมอยากได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทศิริพงศ์โจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เชิญไปเลือกตั้งเลือกนายกโดยตรง เลือกสมาชิกช่วยกันเจาะจง เตรียมบัตรประชาชนอย่าลืมลงเพื่อความมั่นคงของประชาธิปไตย
พี่น้องที่เคารพครับอนาคตของตำบลเราอยู่ในมือของท่านวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจะเป็นวันที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจอีกครั้งโปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปช่วยกันเลือกคนทำงานเลือกนายกคนใหม่ขอฝากชื่อนี้ไว้ในหัวใจของพี่น้องโปรดเลือกเบอร์หนึ่งร้อยตำรวจโทโจโฉเป็นนายกอบตเขาทรายคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
สาธุการประทานพร ประนมกรพระชินสี อะระหังสัมมาวิมุตติธรรมมวาที พระชินวรวสัพพัตปา ปัสสะอาการนัง ให้หยุดยั้งอกุศลเป็นคำสอนสารณะในกรรมดีดิธิพร พ้นนิวรณ์จิตเบิกบานสรานใจ ยกศรัทธา